รวบวัยรุ่นขนยาบ้ากว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน เม็ดหลบหนีตำรวจกองบังคับการปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุมตัวนายสลาวุธอายุ สิบเก้า ปีและนายจิรวัฒน์อายุ สิบเก้า ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสว่างแดนดินโดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มชุมชนโดยการกระทำทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนโดยทั่วไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนายสราวุธถูกจับกุมตัวได้ที่บริเวณถนนนาเกลือ สิบเก้า ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีส่วนนายจิรวัฒน์ถูกจับกุมได้ที่บริเวณหน้าเทศบาลแหลมฉบัง ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคำตากล้าได้สืบสวนทราบว่านายสราวุธและนายจิรวัฒน์ได้เดินทางไปขนยาบ้าจากบริเวณริมน้ำโขงและแอบลักลอบเอายาบ้ามาเก็บไว้ที่บ้านพักของนายสราวุธภายในตำบลคำตากล้า อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร เพื่อรอขนส่งไปยังที่อื่น ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วางกำลังเฝ้าสังเกตการบริเวณโดยรอบจนพบนายสราวุธและนายจิรวัฒน์ขับรถยนต์ออกจากบ้านพักหลังดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขับติดตามเพื่อหวังจะหยุดรถแต่ไม่สามารถหาจังหวะหยุดรถคันดังกล่าวไว้ได้หลังจากนั้นนายสราวุธและนายจิรวัฒน์ได้รู้ตัวว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังขับติดตามอยู่จึงขับรถพยายามหลบหนีจนไปถึงบริเวณหนองน้ำใกล้กับวัดคริสต์ตำบลหนองแวงใต้อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครจึงได้ทำการโยนยาบ้าบางส่วนทิ้งและขับรถหลบหนีต่อไปจนกลับไปถึงบ้านพักของนายสราวุธโดยคนร้ายได้จอดรถยนต์ทิ้งไว้ภายในบ้านภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านพักหลังดังกล่าวก็ไม่พบตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนซึ่งเชื่อว่าได้ทิ้งรถและหลบหนีไปแล้วแต่พบของกลางยาบ้าภายในรถรวมกว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน เม็ดต่อมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคำตากล้าได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งสองรายดังกล่าวต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามได้ทำการสืบสวนจนทราบว่าหลังเกิดเหตุนายสราวุธได้หลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีส่วนนายจิรวัฒน์หลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงลงพื้นที่ตรวจสอบและวางกำลังเฝ้าสังเกตการณ์จนเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายดังกล่าวได้จากนั้นจึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคำตากล้าเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป